สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้วันที่สิบสี่นะคะ เตรียมตัวรวยนะคะ รีบดูรีบแคปนะคะ รีบพ่อปู่แม่ย่ารีบดูรีบแคปเลยค่ะ รีบดูรีบแคปเอาไปเอาไปนั่นเลยจ้ะ เอาไปซื้อเลยค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีเจ้าของสถิติเข้าสามตัว สามสี่งวดนะคะผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจเย็นเข้าหกงวดนะคะสามตัว นะคะ ใครชื่นชื่นชอบอันไหนชุดไหนก็เอาเลยจ้ะ นะคะ ชื่นชอบชุดไหนเอาเลยค่ะ เดี๋ยวจะว่าทอดทิ้งอาจารย์สิงห์เล่าขาวนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่ ไม่นั่น ตัวเลขมีเยอะแต่ว่าเราก็แล้วแต่เราชอบใบไหน เราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องเอาค่ะ พอชอบปั๊บเราก็แคปไว้เลยอันไหนชอบอันไหนไม่ชอบเราก็ไม่ต้องแคปก็ง่ายๆเองนะคะ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะคะ ท่านให้ตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ บอกว่าเอาไปซิน อีกสองสามวันท่านมาให้ นะคะบอกว่า ให้เป็นรางวัลที่หนึ่งไปเลย นะคะ ให้รางวัลที่หนึ่งเลยแต่ไปหาเอาให้ได้นะคะตัวที่ท่านบอก นี่ค่ะ ท่านให้มางวด วันแรกพอสองวันมาท่านให้แบบนี้นะคะ เป็นรางวัลที่หนึ่งอ่ะ ดูนะคะ ดูเลยค่ะดูเลยจัดการเลยนะคะ อันนี้เป็นสูตร สามตัวนะคะมีเลขหกตัว นะคะนี่เลขเด่นนะคะ เห็นก็ว่าเลขดับมันเลยสาวดำเลยจับเอามาทำเป็นสามตัวว่ามันดับจริงไหม <laughs> นะคะ ก็เลยเออดับจริงหรือเปล่า นี่เลขแม่ย่าศรีดาจันทร์นะคะ ตัวเลขก็มีหลาย อาจารย์นะคะหลายปู่หลายสำนักหลายที่ แล้วแต่ดวงเรานะคะอันนี้เป็นเลขสองที่ให้กันอยู่ประจำลองเอาลงช่องให้ เอฟ ซี ดูว่างวดนี้จะมาไหม นะคะ อันนี้เลขว่าปู่ท้าวเวสสุวรรณโนค่ะ เพิ่งให้เป็นงวดแรก ผู้ใหญ่ใจเย็น เจ้าของสถิติหกงวดติดนะคะ เลขสามตัวเข้ายากนะ แต่ว่าของแกเข้าตั้งหกงวดนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ แม่อาจารย์แม่อุบลงวดนี้ให้นิดเดียว ชื่นชอบก็ตามเลยค่ะตามเลยนะคะ อาจารย์เลขลับค่ะ ชื่นชอบจัดทันทีค่ะ อาจารย์สอใจเย็น อาจารย์พลกทม อาจารย์พลกทมมาแล้วนะคะเจ้าของเข้าสามตัวสวาสามงวด พ่อปู่ศรีสุโธค่ะ ให้สดๆร้อนๆให้วันนี้นะคะ ให้วันนี้เองกับสดๆร้อนๆนะคะ อ่าอันนี้แคปไว้ค่ะ แคปไว้อ่าแคปไว้ยังไม่ต้องซื้อ ดูว่าเข้าไหม อ่าพ่อปู่สามแปดแปด พ่อปู่สามแปดแปดทีนี้มา ต่อไปเป็นเลขตาเกี้ยงนะคะ โอ้ยเลขสวยๆทั้งนั้นเลย เข้าอยู่ เลขปู่ชุมแพค่ะ เลขพ่อปู่คำดีจ้ะ อาม่าค่ะ อาม่าให้มาแล้วนะคะอาม่า เอ๊ะพ่อปู่เจ๊ก ปู่เจ๊กก็ให้แล้วนี่นะทำแล้วทำไมไม่เห็นล่ะเนี่ย อ้าวอ้าวอ้าว โอ้ย ซาร่า ดูได้มาเอาไปไหนหรือเปล่านี่เลขปู่เจ๊กกับลูก อันนี้เป็นสูตรขั้นเทพสองตัวของสาวดำนะคะ นั่นคือเลขเด่นนะคะ เลขเด่นเลขเด่นนะคะ เออเลขพ่อปู่เจ๊กอยู่ไหนเนาะนี่เนาะ อาจารย์สอจ้ะ ว้ายจะได้รื้อห้องหาแล้วเด้อบัดนี้ จะได้รื้อห้องหาแล้วตัวนี้ ยาย่า เลขที่พ่อปู่เจ๊กอยู่ใส่ลูก อ้าวมันสร้างว่ากัน ว้าย ไปจังไดเนาะมัน นี่สามตัวสู่ขั้นเทพสาวดำที่โด่งดังมาแล้วนะคะ อ่านั่นนะคะ ท่านชอบไหมล่ะชอบก็แคปไปเลยจ้ะ โอ้สาวดำหาเลขปู่เจ๊กก่อนมันก็บ่เห็นเนาะบัดนี้ เอ๊ะคือไม่ได้ไปไหนสาวดำไม่ได้ไปไหน ยังไม่ได้ถือไปนะอันพวกกระดาษอยู่ในห้อง พวกปู่เจ๊กก็ไปใส่กัน สร้างว่าแต่มัน ที่จังบ่มีปู่เจ๊กนี่ สร้างว่าแต่ยาย่า เวลาเด็กข้าบไปใช้บ่นี่ อือ เออไม่มี นี่เลขปู่ต้นตาลค่ะ สร้างว่าแต่มัน อืม ไม่เห็นจริงๆอ่ะท่านผู้ชมปู่เจ๊ก น่ะ มันสร้างว่าแต่บัดนี้ โอ้ หวยปู่เจ๊กบ่เห็นเลย ที่หลานเดี๋ยวของ แม่ไปใช้บ่นี่ยายา โอ้ อืม อ๋อ สร้างว่าแต่เห็น โอ้มีเลย คือว่าแม่เอาไปขึ้นไปเทิงรถคุณบัดนี้ อืม ทางนี้บ่มีแล้ว หมดแล้วบ่มีเลยของพ่อปู่เจ๊ก เพิ่นได้ให้มาไปนอ ปู่เจ๊กไม่มีแล้วลูก ปู่เจ๊กบ่มี อืม ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน สาวดำหาเลขพ่อปู่เจ๊กไม่เจอน่าจะ ต้องใช้เวลาหาอีกก่อน นั่งกับว่าเปิ้นให้แล้วนี่นะปู่เจ๊ก อยู่ในรถบ่เนาะบัดนี้ เดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วไปเบิ่งในรถก่อนนะคะเนาะพี่พี่น้องเนาะ ขอทุกท่านโชคดีจ้า